โอ้เป็นไงครับ การเบาการเบาการเบา อะไรวะตื่นตก ตกใจ นี่ครับตื่นตื่น หนึ่งสองสาม เออไปได้ขอ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันที่ฟาร์มอีกแล้วนะครับมันมีม้าอยู่ตัวหนึ่งนะเลี้ยงเขาดูแลมา หกเจ็ด ปีแล้วครับตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในคอกอยู่เหมือนเดิมนะครับครับที่เอ่อเป็นม้าตาบอดนะครับม้าตัวนี้นะครับไม่เคยออกมาสัมผัสโลกภายนอกเลยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในคอกนะครับก็จะเดินวนอยู่ในคอกและยืนคอกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับก็คือสิ่ง สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ไม่ออกนอกเพราะว่าเราพยายามที่จะให้เขาออกแต่ว่าเขากลัวนะครับเรื่องว่าเขามองไม่เห็นเนาะเขาจะได้ได้ยินแต่เสียงตอนนี้ ด้านในคอกเขามันเป็นพื้นที่ต่างระดับนะครับเวลาเขาก้าวลงมาเนี่ยต่างระดับเขาจะกลัวนะครับเราพยายามอยู่หลายรอบจนวันนี้เราก็ต้องเราจะ พยายามที่จะให้เขาออกมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราอยากจะเห็นขนแผงคอเขายาวนะครับแล้วก็เขาเองไม่ได้อาบน้ำเลย ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเขาออกมาด้านนอกเพื่อที่จะมาอาบน้ำแล้วก็ตัดขนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะทำสำเร็จไหมครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะตื่นตกใจนะครับ เดี๋ยวจะไปอาบตรงคอกด้านหน้านู้นนะครับแต่น้องยังไม่เคยออกไปข้างนอก การดึงไว้ให้ใกล้ๆก่อน อันนะ นับหนึ่งสามดึงแล้วกันนะ หนึ่งสองสาม เออไปได้ขอบอีก เอองี้ดีว่ามันได้กินหญ้าบ้าง ไม่เคยออกจากคอกเลยหลายปีมากอ่ะ มันต้องใช้วิธีเนี้ย เฮ้ยออกมากินหญ้าใหญ่เลย <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ครับออกมาครั้งแรกอะนอกคอกโหได้กินหญ้าจริงๆก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะกลางวันอ่ะการเลย แล้วเย็นก็เอาเข้า มันต้องดึงใช้สองวิธีแบบนี้นะการ
ใช่ครับ
ดึงคนหนึ่งแล้วหาอะไรกระทุ้งใกล้ๆพอใกล้ใกล้ตรงประตูเนี่ย แล้วก็ทุ้งตูดเลยมันจะได้ออก ไปผูกนั้นแล้วอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยให้มันมากินหญ้าตรงนี้ให้ตัวแห้งก็เดี๋ยวเย็นๆค่อยเอาเข้า
อาบตรงไหนครับ
เนี่ยครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ยืนอยู่ในนั้นนะครับ ไม่เคยออกมาเลย นี่ครั้งแรกที่ออกมา วันนี้ออกง่ายนะฮะ น้องก็ได้กินหญ้าเลย เดี๋ยวอาบน้ำจะตื่นเต้นนิดนึง ก็ตาบอดสนิททั้งสองข้างนะครับ มองไม่เห็นเลยฮะ
มีสิทธิ์นะไม่เป็น
เคยอาบไหม ไม่เคย
ตั้งแต่ผมมายัง
ตั้งแต่การมายังไม่อาบ นั่นก็แสดงว่ายังไม่ได้อาบเลย แผงคอยาวจัด ต้องตัดช่วงนี้ออกครับเนี่ย โอ้โห ดูสิเนี่ย โอ้โห การ เอากรรไกรมาก่อนตัดนะ เอาดูครับแผงคอ ไม่ตัดเลยอ่ะ โอ้โห ยาวเป็นผมเปียเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องตัดออกบ้างครับ น้องร้อน
กรรไกรเคาน์เตอร์
โอ้ดูเนี่ย ยาวเป็นผมเปียเลยอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god เขาไม่ค่อยถูกกับผมนะเนี่ย เพราะผมเคยแกล้งไงจะจำกลิ่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ โอ้โห เป็นไงครับ เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น การเบาการเบาการเบาอะไรวะคือศพเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวตัดตัดก่อนการนี้ออกไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเจ็บ อืมอืมอืม เดี๋ยวตัดนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ ตอนนี้กินหญ้าสบายมากเลยเพราะว่า น้องไม่เคยออกมาข้างนอกเลยนะครับตั้งแต่ตาบอดนะครับเพราะว่าออกมายากมากอ่ะ เราก็พยายามฝึกให้มันออกนะครับแต่ว่ามันหาวิธีออกยากเพราะว่าน้องกลัว นะครับพอออกมาปุ๊บอ่ะเหมือนขาเขาพื้นมันต่างระดับนะตรงคอกครับ พอขาเขาก้าวเนี่ยมันก็จะกลัวเลยแหละ กลัวว่ากลัวจะตกเพราะมันมืดนะครับไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ วันนี้เราก็เลยใช้วิธีใหม่ก็คืออีกคนนึงดึงแล้วก็ หาอะไรกระทุ้งตรงตูดน้องนะน้องก็ตกใจแล้วก็โดดออกมา ตอนนี้ต่อไปเราก็ทำวิธีอย่างเงี้ยละจะให้ออกทุกวันละจะได้ชินอย่างน้อยสุดน้องก็ได้ เดินออกกำลังกายนะครับเล็มหญ้าอยู่ตรงนี้บ้างอะไรบ้างนะ ก็ยังดีนะครับนี่นะครับแต่ว่าก็ถือว่า ไม่ผอมนะครับก็ถือว่าอ้วนปกตินะครับ จริงๆเป็นตัวเมียนะครับผมถามผู้รู้เนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่ามันสามารถผสมพันธุ์ได้นะครับถึงว่าจะตาบอดนะครับ แต่ว่า มันไม่เคยเจอตัวผู้นะเรามันก็ไม่เคยมีโอกาสที่จะเป็นสัตว์ งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าออกมาข้างนอกได้เนี่ยก็จะมีตัวผู้วิ่งเข้ามาบ้างอะไรบ้างเงี้ยเขาก็จะเริ่มมีอาการเป็นสัตว์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าจะผสม เราต้องมาคิดอีกทีว่าจะผสมดีไหมนะครับ ก็วันนี้ก็สามารถเอาเขาออกมาข้างนอกแล้วก็อาบน้ำตัดขนได้สำเร็จนะครับก็ต่อไปก็จะมีวิธีให้เขาให้ลูกน้องทำออกข้างนอกทุกวันอย่างน้อยสุดเขาได้กินหญ้าในสนามนี้ได้แล้วก็ตอนเย็นก็เอาเข้าคอกถ้าเป็นอย่างนี้ในชีวิตประจำวันเขาอ่ะเขาก็จะมีโอกาสที่จะสร้างสร้างกล้ามเนื้อให้ตัวเองนะครับร่างกายก็จะแข็งแรงมากขึ้นจากเดิมที่เขาต้องอยู่คอกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ต่อไปตอนเช้าก็จะปล่อยในสนามลานตรงนี้นะครับเขาจะเริ่มชินกับคอกตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยแล้วเขาก็จะค่อยเรียนรู้ก็จะเดินเล็มหญ้าอยู่เฉพาะในนี้นะฮะเขาจะได้มีชีวิตที่มันก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โรยัลกู๊ดวิว รีสอร์ท แอนด์ ฟาร์ม อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด หก คิดถึงที่พัก คิดถึง โรยัลกู๊ดวิว รีสอร์ท